สวัสดีครับพบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถสแกน QR Code มาได้นะครับหรือโทรที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ องค์แรกนะครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จ ปกโพขอบกระจกนะครับ อันนี้จะเป็นของวัดปราสาทบุญญาวาสปี 06 นะครับ อันนี้เลี่ยมพร้อมใช้มาเลยนะครับ เป็นของวัดปราสาทนะครับ ขออนุญาตเช็ดกล้องหน่อยนะ นี่ครับ อันนี้เลี่ยมอะไรอาจจะสะท้อนหน่อยนะเป็นเงาๆนะครับ จะมีกระเทาะตรงขอบเลยนะครับ มีอย่างนี้หน่อยนะ เดี๋ยวตรงมุมนี้นะ ผสมมวลสารเก่าของวัดบางขุนพรหมนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่350 บาทนะครับตรงนี้นะครับ เหลี่ยมพร้อมเลยนะครับตรงนี้นะครับ วัดปราสาทบุญญาวาสนะครับพิมพ์ปกโพขอบกระจกนะครับ สามารถ ค้นหาใน Google ดูก็ได้นะครับ อันนี้เหลี่ยมพร้อมใช้นะครับ350 บาทนะครับ อันนี้จะเป็น พระพรหมนะเนื้อผงนะฮะ อันนี้น่าจะเป็น รูปเหมือน หลวงปู่ดูนะฮะอันนี้จะไม่น่าจะเป็นสาย หลวงปู่ดูนะครับ อันนี้ก็เลี่ยมมานะครับ นี่นะ อันนี้ไม่ทราบปีนะครับไม่ทราบปีทราบรุ่นนะแต่น่าจะเป็นพระพรหมนะฮะ พิมพ์ปางซ่อนหานะครับ นี่ นี่ครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับองค์นี้นะฮะ องค์นี้เปิดไว้ที่200 บาทนะครับ พระพรหมนะครับ ด้านหลังจะเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่ดูนะครับ วัดสแกนะครับ200 บาทนะครับองค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ องค์ต่อมานี่เป็น พิมพ์ทรงวัดเกศชโยนะครับแบบนี้จะเป็นแบบว่า รุ่นสร้างเขื่อนนะครับแบบนี้นะครับ แต่องค์นี้จะไม่มีจุดไข่ปลาตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นยุคแรกๆนะครับ นี่ ขออนุญาตปรับไฟนิดนึงฮะ นี่ครับ จุดไข่ปลาตรงนี้ไม่มีนะครับ ตรงนี้ก็สภาพใช้มานะครับ นี่นะด้านบนจะคมๆนะครับด้านล่างจะมนๆนะ ขอบนะครับ จะมีกระเตาะ ตรงมุมนี้นะครับ องค์นี้ผมเปิดไว้ที่300 บาทนะครับองค์นี้นะครับ สภาพมีกระเทาะตามมุมนะครับ300 บาทนะครับองค์นี้นะครับ พิมพ์ทรง เสาห้าวัดเกตโยนะครับ องค์ต่อมานะครับอันนี้จะเป็น พิมพ์หลวงพ่อโตนะครับอันนี้จะเป็นของหลวงปู่เผือกวัดกินแก้วนะพิมพ์ทรงแบบนี้นะครับ นี่ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่300 บาทนะครับองค์นี้นะครับ มันจะเป็นสายหลวงปู่เผือกนะครับนี่นะ แบบนี้นะครับ องค์สุดท้ายนี่จะเป็นคะแนนวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับปี06นะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ทรงพระครูมูลนะครับแบบนี้นะ วัดปราสาทบุญญาวาสนะครับปี06อันนี้ไม่ได้หักนะครับอันนี้เป็นแค่เป็นรอยนะ นี่ครับ พิมพ์คะแนนทรงหลวงพ่อครูมูลนะครับ นี่เป็นรอยนะครับ ผสมมวลสารเก่านะครับบางขุนพรหมนะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ทรงมาตรฐานของวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับพิมพ์นี้นะ องค์นี้เปิดไว้ที่450 บาทนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับเล็กๆน่ารักดีนะครับ ใส่ตลับก็ดูดีนะ ของวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถโทรที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบพระองค์ไหนในการใดนะครับสามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ